บทสรุปของการมาช่วยสองตายายคู่นี้ที่แสนลำบากและยากจนมากพร้อมโรคที่รุมเร้ากันทั้งคู่เลยแต่ยายก็ไม่ได้ทิ้งตาไปไหนเจ็บป่วยทุกข์ใจก็อยู่ด้วยกันไปตลอดผมเดินทางไป900กิโลและมีเวลาเพียง2วันที่จะทำความเศร้าหมองตรงนี้ให้กลายเป็นความสุขขึ้นมาให้ได้ในช่วงแรกที่เราได้พบกันผมได้พบกับยายเป็นคนแรกบรรยากาศมันช่างดูไม่ดีซะเลยเพราะว่าทุกอย่างมันดูเศร้าหมองไปหมดระหว่างคุยไปยายยังปาดน้ำตาให้ผมเห็นอยู่เลยและผมมีเวลาเพียงวันนี้และพรุ่งนี้เท่านั้นหลังจากคุยกับยายจบผมสรุปได้ว่าตาป่วยมากและไม่สามารถทำอะไรได้เองดังนั้นยายเนี่ยไม่สามารถทิ้งตาไปไหนได้ยายจึงไม่มีอาชีพจึงไม่มีรายได้และต้องดูแลตาจนตัวยายเองป่วยไปด้วยและทั้งคู่ก็เริ่มอ่อนแอเพราะว่าแก่ลงด้วยเงินทองไม่มีอาหารการกินไม่สมบูรณ์แถมยังเจ็บป่วยและอายุก็ชราด้วยทำให้เขามีกินทำให้เขามีอาชีพและทำให้เขามีรายได้นั่นคือเป้าหมายของ2วันนี้หลังจากประเมินตลาดสภาพแวดล้อมและสิ่งที่ยายเป็นตัวตนของยายว่ายายชอบอะไรบ้างผมกับลูกน้องก็เริ่มวางแผนกันว่าจะทำยังไงบ้างเพื่อให้พรุ่งนี้ยายกับตาตื่นขึ้นมาและรู้สึกมีความสุขขึ้นอีกครั้งเริ่มต้นจากเคลียร์พื้นที่และปรับสภาพดินให้อุดมสมบูรณ์พร้อมที่จะปลูกพืชลงไปแล้วเลือกพืชที่จะปลูกครั้งเดียวและอยู่ไปตลอดชีวิตของยายเพราะสภาพของยายไม่ควรจะนั่งปลูกผักอยู่ตลอดเวลาทุกวันทุกวันตรงนี้จะเป็นรายได้ระยะยาวของยายและเพื่อไม่ให้ยายเสียเวลากับการรดน้ำต้นไม้ดังนั้นผมจึงวางระบบน้ำไว้ให้ยายยายมีหน้าที่เพียงแค่เปิดวาล์วแล้วก็ปิดวาล์วเพียงแค่นั้นสร้างแหล่งอาหารไว้โดยการทำคอกไก่ไข่ไว้ให้ยายวันไหนไม่มีอะไรกินก็มีไข่กินก็ยังดีแต่ถ้าไม่กินก็แค่เอาไปขายยายก็มีรายได้เข้ามาสร้างรั้วให้มิดชิดเพราะจะได้ไม่มีปัญหาตอนเก็บเกี่ยวผลผลิตและบริเวณรอบรั้วนี้วางแผนต่อด้วยการนำต้นอัญชันและต้นตำลึงมาปลูกเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวขายได้ต่อไปวันนี้เราทำงานกันจนถึงเที่ยงคืนครับเพราะว่ามีเวลาเพียงแค่2วันเท่านั้น1วันผ่านไปแล้วเต็มๆครับที่ทำอย่างนี้ได้เพราะว่าในใจคิดว่าพรุ่งนี้ยายตื่นมายายต้องรู้สึกดีขึ้นเราสองคนทำงานกันกินข้าวเย็นกันตอนเที่ยงคืนครับและพรุ่งนี้เราไปลุ้นกันว่ายายตื่นมาจะเป็นยังไงสิ่งของไหนที่คิดว่าจำเป็นเราก็จัดการไว้ให้ยายก่อนครับแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยยายจะต้องสามารถซื้อและดูแลตัวเองได้อย่างแน่นอนครับเอาละครับเริ่มวันใหม่ครับยายจากที่เคยนั่งเหงาตอนนี้ก็คือเอาอาหารมาให้ไก่แล้วครับ1กิโลต่อวันดูแล้วทั้งยายและพื้นที่เริ่มดูมีชีวิตชีวาขึ้นต่อด้วยการรดน้ำต้นชะอมเพียงแค่เปิดวาล์วง่ายๆเห็นยายทำได้ผมก็สบายใจมองเข้าไปเห็นไก่กินอาหารอย่างมีความสุขมองยายเองก็เหมือนมีความสุขขึ้นนะมาถึงตรงนี้เหมือนยายจะชอบเป็นพิเศษเพราะตรงนี้แหละครับเราทำกันยันเที่ยงคืนเลยเลี้ยงแหนแดงไว้ให้ไก่เพราะลดต้นทุนค่าอาหารได้เพียงแค่เอาขี้วัวครึ่งกิโลใส่2เดือนครั้งแค่นั้นเองก็เป็นอาหารของแหนแดงได้แล้วยายทำได้สบายมากข้างล่างแหนแดงนี้ก็มีหอยขมแล้วก็หอยปังไว้ให้ยายเก็บขายตอนมันโตด้วยซึ่งหอยขมกับหอยปังก็กินตะไคร่ที่อยู่ในน้ำนี่แหละครับดังนั้นก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเพียงแค่ทำสภาพน้ำให้เหมาะสมกับมันเท่านั้นเองเห็นไหมครับว่าทำไว้หลายอย่างจริงแต่จัดการเพียงแค่นิดเดียวเอาละครับทีนี้ก็มาดูกันว่าสำหรับวันนี้มันดีกว่าเมื่อวานไหมเพราะเมื่อวานยายยังนั่งร้องไห้ให้ผมเห็นอยู่เลย
ไอสิ่งที่ผมทำให้ยายทั้งหมด ยายรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจที่นายหัวมาทำให้ยายมีอาชีพดีขึ้นอ่ะ ดีใจอย่างมากเลยแหละ ชอบทุกอย่างเลย
คือผมอะไม่ได้แบบเอาเงินเป็นก้อนมาให้กับยายแต่ว่าผมทำแบบนี้ไปให้
ค่ะ ยายเข้าใจ
เพราะว่าผมหวังว่า ยายจะได้ใช้มันเก็บมันไปตลอดชีวิต
ค่ะค่ะ
และการที่ผมทำให้ผู้ยากไร้ยิ้มได้นี่แหละครับ คือค่าจ้างของผม แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนที่คอยสนับสนุน แม้ว่าเราจะไม่เคยพบกันก็ตาม แต่ก็ยังไว้ใจผมให้มาช่วยตากับยาย รับรอยยิ้มนี้เป็นรางวัลไปด้วยกันนะครับ